คอนโดใหม่ป๊อปสุดในย่านสำโรง ให้ส่วนกลางจัดเต็ม สาม ชั้น
บนทำเลอินเตอร์เชนจ์ใหญ่ ให้คุณพุ่งตัวเข้าสู่สุขุมวิทต่อเดียวถึงสยาม ใช้ชีวิตในเมืองได้แบบไม่มีสะดุด
และที่นี่คือ เฟล็กซี่ สำโรง อินเตอร์เชนจ์ ครับ
You, you, I owe it to you, you, you. I owe it to you.
สำโรงชั่วโมงนี้ร้อนแรงกว่าใคร ขึ้นแท่นเป็นอีกหนึ่งอินเตอร์เชนจ์ใหญ่ใจกลางเมือง จะไปสุขุมวิทหรือเปลี่ยนเส้นทางไปศรีนครินทร์ลาดพร้าวบางกะปิ ก็มีรถไฟฟ้าให้เลือกถึง สอง สาย สอง เส้นทาง ทั้ง บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที สายสีเหลือง จะเข้าเมืองนะครับ ไปสยามเนี่ยก็เพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น
ถ้าคุณกำลังมองหาคอนโดใหม่บนทำเลศักยภาพแห่งนี้ ตอนนี้ต้องที่นี่เลยค่ะ เฟล็กซี่สำโรงอินเตอร์เชนจ์ คอนโดใหม่จาก SenaDevelopment มาในรูปแบบตึกสูงโดดเด่น ให้ส่วนกลางแน่นจัดเต็ม พร้อมให้คุณเป็นชาวสุขุมวิทแบบป๊อปๆกันไปเลยค่ะ
ที่ตั้งโครงการ เฟล็กซี่ สำโรง อินเตอร์เชนจ์ จะมีทางเข้าหลักอยู่ติดถนนใหญ่สุขุมวิทเลยนะครับ โดยทางเข้าของโครงการเนี่ยจะอยู่แทบจะติดกับบันไดรถไฟฟ้าเลยครับ และยังสามารถเข้าออกได้อีกทางหนึ่งผ่านทางซอยเทพารักษ์ สี่ ด้วย โดยจะมีระยะทางจากโครงการเดินไปถึงทั้ง บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที สำโรงประมาณ สามร้อย เมตรเท่านั้นครับ
ที่นี่จะเป็นคอนโด high-rise สูง สามสิบเจ็ด ชั้น มี เก้าร้อยสิบเจ็ด ยูนิต ตั้งอยู่บนที่ดินขนาด สาม ไร่กว่านะคะ ให้ที่จอดรถคิดเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมจอดซ้อนคัน มาพร้อมส่วนกลางจัดเต็มถึง สาม ชั้น เริ่มที่ชั้น G รอบอาคารเนี่ยจะมีพื้นที่สวนสีเขียวและ jogging track ให้ลูกบ้านได้ออกกำลังกายหรือ relax ถึงจะอยู่ในเมือง แต่เราก็ใกล้ชิดธรรมชาติได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
และพอเข้ามาในตัวอาคารครับ เราก็จะพบกับล็อบบี้ต้อนรับที่ออกแบบได้อย่างสวยงาม เหมือนกับเป็นห้องรับแขกอันแสนอบอุ่น พร้อมเปิดรับวิวสวนภายนอกให้เห็นบรรยากาศสวนสีเขียวสวยๆสบายตา และบริเวณนี้นะครับยังมี Co-working Space และ Meeting Room ให้ลูกบ้านได้มานั่งทำงานอ่านหนังสือ จะ work from condo หรือมาทำ business meeting ก็จัดเต็มกันได้ที่นี่เลยครับ
ขึ้นมาต่อที่ชั้น เจ็ด ค่ะ ชั้นนี้คุณจะต้องตะลึงกับส่วนกลางจัดเต็มแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ กับส่วนกลางหลากโซนกิจกรรม มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ให้ได้มาตีสโตรกว่ายน้ำออกกำลัง หรือแช่น้ำให้เย็นฉ่ำ และถ้าต้องการ burn ไขมันให้หุ่นเป๊ะปัง ห้องฟิตเนสที่นี่เขาก็จัดเต็มมาก เครื่องออกกำลังกายมาแน่น ฟิตร่างกายได้ทุกส่วน และยังมีห้องโยคะและมุม boxing ให้ด้วยนะคะ
สำหรับสายรักการดูหนังนะครับ ที่นี่ก็มีห้องชมภาพยนตร์ส่วนตัวสุด Exclusive ให้กับ Theater Room และสายตี้ก็ต้องมาที่นี่เลยครับ กับ Co Kitchen and Bar ให้ได้มาจองจัดเลี้ยง หรือมาโชว์ฝีไม้ลายมือการทำอาหารในโอกาสพิเศษก็ได้ แถมด้วยสวนแบบ outdoor ให้ออกไปรับลมชมวิวกันด้วยนะครับ
ขึ้นมาที่ชั้นบนสุดก็ต้องฟินกันขั้นสุดด้วย roof floor ที่โครงการจัดสวนสีเขียวสวยๆพร้อม jogging track เช้าๆเย็นๆ บอกเลยว่าบรรยากาศข้างบนนี้ฟินมากเวอร์แน่นอนค่ะ
และเช่นเคยครับ คอนโดของเสนาก็จะมาในรูปแบบคอนโด low carbon ให้ลูกบ้านได้มีส่วนช่วยโลกด้วยการลดการปล่อยคาร์บอน โดยมีแนวคิดมาจาก Smart City เช่นมี Smart Environment สวนส่วนกลางเนี่ยก็จะเน้นพันไม้ที่ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ มีระบบ Smart Living โดยใช้ระบบ Touchless ในพื้นที่ส่วนกลาง เช่นประตูเข้าออกก๊อกน้ำสุขภัณฑ์เป็นต้น และมี Smart Energy ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ในพื้นที่ส่วนกลางด้วย ส่งผลให้ค่าส่วนกลางราคาไม่แพง รวมถึงมีจุดชาร์จรถยนต์ อี วี ด้วยนะครับ และเสริมพิเศษด้วย Smart Parking ระบบแจ้งจำนวนรถจอด และมี Smart Mobility แอปที่ให้ข้อมูลการเดินทางของ อี วี Shuttle Service ด้วยครับ
You, you, I owe it to you, you, you. I owe it to you, you, you. I owe it to you. You shine like a ray from the sun. There's something.
สำหรับห้องตัวอย่างแรกที่นิชาจะพามาชมในวันนี้นะคะ จะเป็นห้องแบบ one bedroom plus ขนาด สามสิบสี่จุดห้า ตารางเมตร layout ใหม่ ดีไซน์สวย เหมาะสำหรับใครที่ต้องการห้องไซส์ใหญ่ พร้อมพื้นที่อเนกประสงค์แบบจุใจค่ะ
มาเริ่มกันที่หน้าห้องกันเลยครับ ถูกใจพ่อบ้านแม่บ้านสายรักการทำอาหารอย่างแน่นอน ด้วยครัวปิดที่โครงการเขามีการจัดเตรียมฉากกระจกบานเลื่อนกั้นแยกไว้ให้เป็นสัดส่วนด้วยนะครับ โดยโซนครัวนี้โครงการเขามีการจัดเตรียมชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink มาให้ แถมมีลิ้นชักพร้อมติดตั้งอุปกรณ์ด้านในที่เราสามารถจัดเก็บเครื่องครัว หรือขวดเครื่องปรุงต่างๆ ได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับ นี่และมือจับด้านหน้าตู้ตรงนี้นะครับก็สามารถแขวนผ้าเช็ดมือได้ด้วยและบนเหนือซิงค์นะครับก็ยังมีที่แขวนอุปกรณ์เครื่องครัวโครงการจัดให้ครบแบบนี้เลยครับ และฝั่งตรงข้ามนะครับเราก็สามารถจัดวางเป็นตู้เย็นหรือเครื่องซักผ้าได้เลยครับ
สำหรับ Living ก็มีพื้นที่กว้างมากเลยนะเนี่ย พักอาศัยแบบครอบครัวในเมืองได้สบายๆ โดยเฟอร์นิเจอร์โครงการจัดให้แน่นๆ ทั้งตู้เก็บรองเท้า และด้านบนนะคะ สามารถวางของอเนกประสงค์ได้ด้วย มีชุดโต๊ะรับประทานอาหาร สอง ที่นั่ง built-in ชั้นวางทีวีขนาดใหญ่ พร้อมด้วยโซฟานุ่มๆ และพิเศษตรงนี้เลยค่ะ ด้วยช่องเก็บของบริเวณที่เท้าแขนให้อีกด้วยนะคะ
เชื่อมต่อจากโซน living มาที่ด้านนี้ครับบริเวณช่องแสงจะพบกับห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็มีการกั้นแยกด้วยฉากกระจกบานเลื่อนให้ด้วยทำให้เกิดความเป็นส่วนตัวในการใช้งาน โดยพื้นที่โซนอเนกประสงค์ตรงนี้นะครับเราสามารถจัดสรรพื้นที่ได้ตามใจเลยไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานอ่านหนังสือหรือใช้เป็นห้องนอนที่สองก็ได้หรืออย่างนิชาเป็นสาวสวยน่าจะมีเสื้อผ้าเยอะแยะใช่ไหมก็จัดห้องนี้ให้กลายเป็นห้องแต่งตัวห้องเก็บเสื้อผ้าเป็น walk-in closet ได้สบายๆเลยเพราะเขามีความพิเศษยังไงรู้ไหมด้านนี้ครับห้องอเนกประสงค์ห้องนี้สามารถเชื่อมต่อไปที่โซนห้องนอนได้ด้วยนี่ถ้าเชื่อมมาแบบนี้ได้นะเราก็สามารถใช้งานห้องนี้ได้อย่างสะดวกมากมายเลยครับ
มาต่อที่บริเวณโซนห้องนอนกันเลยดีกว่าค่ะ ทางโครงการมีการจัดเตรียมฐานเตียงขนาด ห้า ฟุต พร้อมด้วยหัวเตียงนุ่มๆแบบนี้มาให้ และตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ built-in เต็มความสูงจากพื้นถึงฝ้า ทางโครงการเขาก็จัดมาให้ และด้านในนะคะ ก็จะมีกระจกเงาซ่อนอยู่ ไว้ให้เราเนี่ยได้เช็คความสวยความงามก่อนออกจากห้องด้วยล่ะค่ะ และภายในห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ ฟังก์ชันครบ ทั้งโถสุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้าฝักบัวอาบน้ำ ทางโครงการก็จัดเตรียมมาให้ครบเช่นเคย
และด้านหลังเรานี้นะครับก็เป็นช่องแสงขนาดใหญ่เปิดออกไปเป็นโซนระเบียงนั่นเองพื้นที่มีพอสมควรเลยนะสามารถออกไปรับลมชมวิวได้อย่างสบายๆเลยครับ
นิชาขอบอกเลยนะคะ ว่าห้องนี้เนี่ยจะอยู่กันแบบคู่รัก หรือว่าอยู่กันแบบครอบครัวก็ลงตัวสุดๆเลยค่ะ และถ้าใครต้องการ one bed อยู่สบาย ราคาดีนิชาขอแนะนำห้องนี้เลยค่ะ กับ one bedroom ขนาด ยี่สิบหกจุดห้า ตารางเมตร มาพร้อมฟังก์ชันครัวปิด และโซน walk-in closet ในห้องนอนค่ะ
แค่เห็น space ใจกลางห้องตรงนี้นะครับ ก็ต้องร้องว้าวแล้วเพราะ living เนี่ยให้ space เหลือเฟืออยู่สบายจริงๆ แถมเฟอร์นิเจอร์โครงการก็จัดมาให้แบบแน่นๆฉ่ำๆ แค่ซื้อของไม่กี่อย่างก็พร้อมเข้าอยู่แล้ว นี่ประหยัดเงินไปได้หลายบาทเลยนะ จะตู้เก็บรองเท้า ชั้นวางทีวี โต๊ะรับประทานอาหารโซฟา โครงการจัดมาให้ครบครับ และแน่นอนตามสไตล์คอนโดของเสนาเขาออกแบบด้วยคอนเซปต์ Geo Fit และแนวคิด Made from Her คิดละเอียดกว่าก็อยู่สบายกว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยใช้งานได้จริง และใช้งานได้อย่างสบายทุกท่วงท่าแน่นอนครับ
และโซนครัวนะคะ ทางโครงการเขามีการจัดเตรียมชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink ให้ครบ พร้อมให้เราเนี่ยได้ทำอาหารกันแบบแซ่บๆ อบอุ่นหุงต้มนึ่งกันได้เลย พื้นที่ด้านในตรงนี้ก็เป็นกระเบื้องด้วยทำให้เราเนี่ยได้เช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ
ถัดมามาดูโซนห้องนอนกันบ้างครับ โซนนี้จะมีการแบ่งกั้นจากโซน living ด้วยประตูกระจกบานเลื่อนนะ ได้ความเป็นส่วนตัวในการใช้งาน ฐานเตียง ห้า ฟุตโครงการจัดมาให้ มีหัวเตียงนุ่มๆ พร้อมกับที่เก็บของด้านใต้ด้วย และช่องแสงครับเขาก็จัดมาให้ขนาดใหญ่เลย แสงสว่างธรรมชาติสาดส่องมาได้เต็มที่ ห้องดูโปร่งโล่งอยู่สบายมากครับ แล้วก็ระเบียงนะก็มีขนาดใหญ่พอสมควร พร้อมด้วยมุมซักล้าง เช้าเช้าเย็นๆเนี่ยออกไปรับลมชมวิวได้อย่างฟินๆเลยครับ
และพิเศษแบบใส่ไข่ด้วยฟังก์ชันที่หนุ่มๆ สาวๆ ชาวเมืองต้องกรี๊ดกับมุมนี้เลยค่ะ Walk-in Closet ที่โครงการ Built-in ชั้นเก็บของมาให้อย่างจุใจ จะเก็บเสื้อผ้า จะเก็บ accessory หรือกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ก็จัดไปอย่าให้เสีย ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ โครงการก็จัดเตรียมโต๊ะเครื่องแป้งมาให้ด้วย ซึ่งมุมนี้ติดกับช่องแสงด้วยนะคะ รับรองว่าสาวๆเนี่ยต้องแต่งหน้าได้อย่างฉ่ำวาวกันแน่นอน และเดินเชื่อมไปค่ะ ก็เป็นห้องน้ำฟังก์ชันครบครันเช่นเคย
ห้องนี้จะอยู่คนเดียวก็ดี สองคนก็ลงตัว พร้อมให้คุณใช้ชีวิตแบบป๊อปป๊อปสไตล์หนุ่มสาวรุ่นใหม่ใจกลางเมืองเลยครับ อยู่เฟล็กซี่สำโรงอินเตอร์เชนจ์ชีวิตต้องป๊อป พร้อมให้คุณใช้ชีวิตแบบคนเมืองเต็มรูปแบบ ด้วยการเดินทางอันแสนสะดวกสบาย เพียง สี่ร้อย เมตรจาก บี ที เอส สายสีเขียว และ เอ็ม อาร์ ที สายสีเหลือง ให้คุณทะยานสู่ใจกลางเมืองแบบปลื้ดเดียวถึง
เพียง ห้า นาทีจากบางนาปุณณวิถี โซนธุรกิจใหม่พร้อมด้วยห้างยักษ์ใหญ่ที่กำลังก่อสร้างอยู่ อย่าง Bangkok Mall แค่ สิบห้า นาทีถึงแหล่ง hangout อย่างเอกมัย ทองหล่อ และ สามสิบ นาทีก็พุ่งตัวไปได้ถึงสยาม จะ เอ็มสเฟียร์ พารากอน หรือเซ็นทรัลเวิลด์ก็เหมือนอยู่แค่ปากซอยค่ะ
ทำเลนี้นะครับถือเป็นทำเลศักยภาพที่โยงใยโซนธุรกิจอย่างสุขุมวิทเข้ากับโซนไลฟ์สไตล์อย่างศรีนครินทร์ลาดพร้าวบางกะปิได้อย่างคล่องตัว เพราะนอกจากจะใกล้รถไฟฟ้าแล้วนะครับยังใกล้ทางด่วนแถมโครงการเนี่ยยังเข้าออกได้สองทางเลยทั้งทางสุขุมวิทและทางถนนเทพารักษ์ครับ
รอบโครงการก็เต็มไปด้วยแหล่งงานขนาดใหญ่ แหล่งช้อปปิ้ง ทั้งห้างสรรพสินค้า community mall ตลาดนัด สวนสาธารณะ ทั้งยังใกล้สถานศึกษาและสถานพยาบาลชั้นนำอีกมากมายเลยนะคะ
ท่านที่สนใจโครงการนะครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมสำนักงานขายได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น โดยสำนักงานขายจะอยู่ติดกับถนนใหญ่สุขุมวิทขาเข้าบริเวณใกล้กับทางออกที่ เจ็ด ของ บี ที เอส สำโรงนะครับ
ถ้าคุณอยากเป็นชาวสุขุมวิทแบบป๊อปป๊อปอยู่คอนโดใหม่ ตึกสูง ส่วนกลางแน่น ราคาเบาๆ สบายๆ บนทำเล interchange ที่เตรียมเปล่งประกายศักยภาพในอนาคต ต้องไม่พลาดที่นี่ เฟล็กซี่สำโรงอินเตอร์เชนจ์ค่ะ
วันนี้นะครับเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วโอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อติดตามชมได้ที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโดหรือ YouTube Channel ก็ได้ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ